มันกา
เออ ฮะ เออ บรรยากาศเที่ยวงานไหมขอนแก่นครับวันนี้
สบายดีไอ้
ฮะ
สบายดีสบายดี
เออ ฮะ เอาเจ้าคือว่าเสียวไอ้นั่น เจ้าคือว่าเสียวกระเป๋าเจ้าหยอกกระเป๋าได้ออกเสียกันเนี่ยดูนี่
เสียก็กระเป๋าพร้อม
เนี่ย เอาเรียกเอาสองอย่างเอา เจ้าเสียวกระเป๋า กระเป๋ากับกางเกง ขันว่าขันว่านั่นเอากางเกงนะบ่ได้เจ้าเสียวเสียแล้วบ่ได้กางเกงนี่ ฮะ ครับผม คนขอถ่ายรูปอยู่นั่น มาเจอในงานไหม ฮะใช่ไหมใช่ไหม อ้าว โอเค ฮะ เอาสองอย่างเอาสองอย่างพ่อเจ้าสิเรียกเอาเจ้าเอากางเกงแล้วเสียกันเนี่ยเดี๋ยวนี้
เสียเสียถ้าเสีย
เอาถ้าเสียเอาโอเคเอาท่าน จักบาทละเอ้ย
สี่สิบเก้าบาท
สี่สิบเก้าบาทราคาถูกๆแกท่านผู้ชมโฆษณาไหมบอกท่านผู้ชมไหม
มาอุดหนุนหน่อยนะคะอยู่ที่งานไหมค่ะ
งานไหมขอนแก่น <laughs> จัดขึ้นตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนจำได้เปล่าผู้สาว
ถึงสิบค่ะ
เออผู้สาวบอกว่าที่เก้าวันที่ยี่สิบเก้าถึงวันที่เท่าไหร่นะ
วันที่สิบธันวา
วันที่สิบธันวานะครับผู้สาวบอกเออผู้สาวบอกนะครับแล้วซื้อไหมนะ เดี๋ยวจ่ายเงินให้ก่อนซื้อให้พี่เดียวก่อนพี่เดียวคนขับรถให้ผม เออเป็นคนขับรถให้ผมขับ มาจากกรุงเทพนู่น
ถ่ายรูปนะ
ครับเดี๋ยวครับใจเย็นนะถ่ายถ่ายรูปกันครับแป๊บเดียว ราคาสี่สิบเก้า สี่สิบเก้าบาทแล้วพอซื้ออยู่เอา สี่สิบเก้าบาท ครับ ครับผม ครับ อ่ะโอเค เอาอะไรครับเฮีย รู้จักเลยครับ ขอบคุณมากครับเฮีย นี่ครับได้เสียครับไปเสียเหมือนกันนะเออ โตนี่งามอยู่ดอกเสียเจ้าตัวนึงเราจะไปซื้อยังกี่บาทจากกระเป๋า ฮะไม่ไทยซ้ำนี่ก็โว้ถ้าตังค์ให้เพียแล้วโตนะโอ้ย ซื้อก็ซื้อให้แล้วไทยซ้ำนี่ก็โว้ ไปไปไป อันนี้มันเขาเรียกนะครับขมอบ่ อ๋อ ก็โฆษณาหลวดท่านผู้ชมฟังหลวด <laughs> เออแม่นเนาะ ขมอก็กระยาศาสตร์ อ๋อ อันนี้ขนมกระยาศาสตร์บ่ อืม นี่มาดู สตรอเบอรี่ ใช่ อ่ะช่วยกันโฆษณาให้ น้ำส้ม <laughs> อันนี้เป็นอันนี้เป็น
ขอถ่ายรูปแน่
ฮะ
ถ่ายรูปแน่
อ๋อสันไทยไทย
นายอันนายอันนะครับขอถ่ายรูปด้วยเหรอครับ
เอาชีเอาชี เอาเอาถ่ายอันนี้ก็ถ่ายเหมือนกันที่รู้ไป
แล้วนึงนะคะ
อ๋อได้ได้ครับถ่ายถ่ายถ่ายเลยครับ โอ้ขอบคุณ เอฟ ซี มากมากเออ
ต้องยังไง
ขอบคุณครับ ครับผมครับครับผม
ขอถ่ายรูปด้วยหน่อยค่ะ
ครับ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  ครับผม ครับผม อ๋อครับผม
หันหน้ามาพี่หันหน้า
ครับครับ ฮะ ครับครับ
ครับขอถ่ายรูปหน่อยครับ
โอ้เยอะถึง FC เยอะมากเลย คุณว่า กินเนอะ เดเดเดไอ้ ว่าครับมันคือ
บ่บ่ไอ้จะกินนั่นนั่งเดียว
เอาหมายถึงว่าไหน กินน้ำเหรอ
ครับผม ไอ้อยากกินน้ำ
เอาตัวน้ำผักข้าววันแล้ว
สตรอเบอรี่ก็แซ่บๆดิ
เมียนบ่
แซ่บหลายเป็นพระเอกของงานเลยเนี่ย
อ๋อ เมียนบ่
เออมาแต่งานสร้างก็หายดีให้
อ๋อที่ ไอ้บ่แล้วบ่ปันบ่ต้องปันบ่ต้องปัน คนขอถ่ายรูปอ้าวถ่ายถ่ายถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายยัง
คนนิยมเนี่ยบางอันน่ะ
เออเออเออ
นี่รูปหล่อสุดเลยขอนแก่นน่ะ
งานเอา นะ เออครับอ๋ออ๋อ
พี่น้องก็อันมาเลยเด้อ
ได้หรอได้หรอ
มามามาผมมา
บรรยากาศงานไหมวันนี้ขอบคุณครับจักบาทครับเนี่ย จักจักบาทครับ
เอาเอา
อ๋ออ๋อครับครับขอบคุณหลายๆครับผม ครับ
ครับครับได้ครับ
ฮะ
ครับจะม่วงครับ
ผมกลับไปสักหน่อยมาแล้วกลับแล้วสักหน่อยครับผมก็ต้องมาครับ
ผมจะมากันครับผมไปครับเลย
ครับผม
แซ่บด้านนี้เลยเด้อมาอันจะมาเด้อ
เอาเลย อ่า
ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะ
ได้ได้ ไม่ได้เป็นสาวหลายเดี๋ยว
โอ้ขอถ่ายรูปด้วย
เอฟ ซี หลายเดี๋ยววะ เอฟ ซี เยอะมากเลย เอา เอฟ ซี อ่า
ยังอ่ะ โอ้ยอยากอายหรอ
โอ้ผู้สาวยังใช่ให้เฮ้ย
ขอคำคมหน่อยค่ะ
รักคิดเป็นแค่สมมติรักแท้แต่งงาน โอเคโอเคให้ไป ครับอ๋อครับอ๋อเจ้าของร้าน เจ้าของร้านตั้งก่อนนะอ่าโอเค วันนี้ ครับได้ได้ถ่ายเลย ครับผม ครับครับ ขอบคุณหลายๆแล้วน้องเฮ้ย ครับได้น้ำดื่มครับได้น้ำ
ตีมาตีมาถ่ายรูปเลยค่ะ
ครับครับเอาเลยเอาเลยเลยครับเอาเลยอ่าถ่ายถ่ายครับอ่าถ่าย อ่า ครับครับ
พี่ถ่ายรูปให้เนี่ย พี่ขออีกรอบพี่ถ่ายรูปให้เนี่ย หลายหลายหลายคน
ไอ้สิได้เดินนาสิได้เดินนาง่ายป่ะล่ะนี่
หลายคนหลายคนมาเยอะเลยนะ
ก็ขอถ่ายหลายใช่ไอ้สิย่างไปข้างหน้าเลยดิ
เราจะไปใส่
ย่างไปข้างหน้า
เออ
อืม ฮะ เราจะเดินเข้าข้างหน้าอยู่ <laughs> คนขอถ่ายรูปเยอะจริงๆเดินเที่ยวหมดเลยว่างานไหมเนี่ย
พี่ชิด
เออ เอาเลยครับเอาเลย เอาเลย
ขอหน่อยครับแม่อัน
ครับผม
เดี๋ยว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 
ครับผม
เก่งไม่เห็นนะเมื่อกี้เนาะ เมื่อกี้เราเสียชีวิตแน่นะ
เลี้ยวไปครับเลี้ยวไป ยังยังไปข้างหน้าได้ป่ะนี่
ก็มั่งว่าเสียชิปซื้อเก่งได้ไงเด้มื่อนี่ เอาเรียกบอกกระเป๋าอุดรสาวอุดรว่าเสียชิปซื้อเก่งได้เจ้าได้มื่อนี่ก็ปล่อยเจ้าดีเลย
อ่า
เจ้าอยู่นั่นไหนดีเลย
เออ นี่ค่ะ
ครับ
มื่อนี้เสียชิปก่อนครับพี่เสียชิปก่อน
ว่าสิเฮ็ดคลิปซื้อกางเกงในไปฝากอายอยู่หุ่นอยู่บ้าน
บอกว่าดีนะว่าว่าสิ สิไปเรียกเองนึกเสียเขาซื้อให้นึกสิไปเรียกเอง
เดี๋ยวเราไปเรียกเองเลยครับ
ไปเลือกเองไปเดี๋ยวหนูเข้าไปตอนนี้เลย
ไปไปไปเดี๋ยวสามีพ่อไปเรียกเก่งได้เองพี่น้องอ่ะไป
เชิงเก่งหน้าอื่นเนี่ยพอเก่งในนะพอกางเกงในมีอยู่ไหม
เก่งได้
เอาตู้บใส่
บ่ใส่เพี้ยนี่บ่ใส่เก่งได้
เออเพื่อนเก่งสันคัดสันซะ
อ๋อได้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 
เราไปซื้อของให้ในอันมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอฟซี
ครับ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 
ไปไปยัง
ไปเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปวะ
ขอถ่ายรูปได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวครับธุระแป๊บนึงครับไปน้ำพันหนึ่งกันแป๊บนึงแป๊บนึง
ถ่ายที่หลัง
งานใหม่เยอะ เอฟ ซี เยอะมากครับ จุงมือเอาจุงมือเลยครับจุงมือเลย
สิพานายอั๋นไปซื้อเสื้อผ้า
เออเอาเอา
มาคนเดียวป่ะ
มาคนเดียวครับผม
วันนี้คือได้มาคนเดียว
มาไอ้ว่าผมมาสองคนน่ะล่ะผม นั่งรถมาสองคนนี่
มาสองคนก็เลยย่างคนเดียวสนะ
ผม ร้านกางเกงครับร้านกางเกงกางเกงก็สั่นนะ นี่ว่าเกงก็สั่นนะพี่
นี่เกงขาสั้น
เออกางเกง
แบบนี้เอามาจากมือ
แบบ
เอาแบบไหน
เอาเดี๋ยวเอามันมันถือว่าแพงกว่าดิพี่
ผมเสียทิปซื้อเกงในเมื่อกี้นี่พูดกับสาวอุดรมาที่ไม่ทิปซื้อเกงในไปนะ
เลือกเลือกเลยจ้ะ
อ๋อได้เลยครับ
ตอนนี้เขาก็มาว่าร้านกางเกงแล้วเดี๋ยวซื้อกางเกงให้นายอันตัวหนึ่งเพิ่นมากางเกงในเพิ่นมีแต่เพิ่นบ่อยากใส่
เออ
หนึ่งสองสาม
ตอนนี้เข้ากระหอดร้านเสื้อผ้าแล้วเนาะจ้ะ
ครับผม
ไอ พี่อันบอกว่ากางเกงในเราบ่อยากได้เรามีแล้วแต่ว่าเราบ่ใส่ซื่อๆเนาะจ้ะเราอยากได้กางเกงขาสั้นไอเลือกเลยไอ
อืม
ไอเลือกเลยจ้ะ
ครับได้ครับเอาฝากฝากให้เดี๋ยวครับ
ฝากเลย
จับเห็นนะ
โอ้นี่เด้คนมานั่นน่ะ
งานครับ
เลือกเลยไอเอาตัวไหนเลือกเลย
ตอนเดี๋ยวเดี๋ยวครับ เดี๋ยวเนาะ
ตัวนี้บ่
น่าจะเป็นตัวตัวนี้ก็ได้ครับ
ตัวนี้บ่เนาะ
ครับผมครับ
คลิปนี้จะกุ้มค่าได้ได้เงินค่า
ตัวนี้
นอกกู
อ่า
ใช่ได้อยู่บ่ไอ
L สามสิบใส่แล้วลองใส่ดูได้ไหม
สามสิบ
ลองใส่ดูได้ไหม
ใช่แล้วเจ้าของร้าน
สองห้า ให้ลองใส่บางเดี๋ยวพิมพ์พอดีวะ
จะใส่เอวเท่าไหร่
แต่อัน L สามสิบสามสิบใส่ว่าเอ๋ของผมสามสามสองสามสามเนี่ย
นี่เอาใส่บุญ
ครับผม เอ้เตี้ยเตี้ย ครับลองใส่บาง
สวมเลยไอ้
เอามึงมาอย่างเฮ้ยบักนั่นเลย ฮะ มึงมาอย่าง ชื่อไป
ไม่เมื่อกี้ผมจะมาทำคลิปซื้อกางเกงในให้แก
ครับเอา ก็คือครับใช่ปะ ไอ้เจ็ดตัวหน่อยก็นี่ตัวนี้ก็นี่
ตัวนี้นะจะได้
ตาพี่มันเป็นได้ข้างเก่งขึ้นโมคลิปเนี่ย
กับบ่รู้แล้วจ้ะ
ฝากฝาก เอฟ ซี เบิ้งนะคลิปนี่ต้องได้ข้างเก่งขึ้นนะพี่น้องเอ้ย
ประมาณเลยต้องให้เพิ่นเตะข้างเก่งขึ้นเลยเด้อ
แปดเหรียญ ยอดวิวต้องสองแสนก็จะได้ข้างเก่ง
อันนี้อันนี้มันเฮ็ดกันมันบ่ครับนี่
เท่าไหร่เท่าไหร่ค่าเท่าไหร่ครับพ่อค้า เท่าไหร่ครับราคา
สองห้าเก้า
สองแปดห้า
ได้อยู่ เพราะว่าได้ เจาะ ท่านเจาะเนี่ยพอดีเนาะ
เออสาวพิมพ์ยังเก่งไงบ้าอัน
พอดีเอาตัวนี้
มาเที่ยวงานไหมขอนแก่นครับพี่น้อง
ขอคำคมเนี่ยกางเกงกางเกงไงกางเกงเอา
ครับเอา รักกางเกงต้องใส่พอดีแต่ถ้ารัก
เอาไม่ไม่ไม่ เดี๋ยวเอากันนั้น
อ่า วันนี้ขอบคุณมาก
สาวพิมพาหลอดจ้า
ครับเอ่อมาเจอช่องสาวพิมพ์ผ้าเลาะ
แมนจ้า
มาเจอกันเออเพิ่นกับเฮ็ดช่องกันเฮ็ด YouTube กันบ้างนี่
เฮ็ดจ้าสาวพิมพาหลอด
อ่า
ฝากไปกดติดตามด้วยนะจ้า
ครับครับครับฝากกดติดตามเพิ่นเนี่ย
คือสาวพิมพาหลอดหมดเลย
ขอบคุณเพื่อนนี่เพราะพ่อเพิ่นในงานไหมขอนแก่นครับเพิ่นซื้อกางเกงให้ครับขอบคุณหลายๆโอ้ยขอบคุณมากเลยครับนี่
เอาให้ลูกให้ลูกมึง
อ่าอ่าเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ว่ามึงเกิดต่อใครมันเห็นเก่งเห็นจะทำมึงบ่เป็นเก่งได้หนึ่งสอง
เออ
เดี๋ยวไปสแกน
ครับผม
ไอ้ว่าเสียชิดเก่งได้ไปอยู่เดี๋ยวไปหาซื้อเก่งได้กัน
แม่นบ่อ๋อเอาพี่เห็นพี่เห็นรุ่นรุ่นเดียวกันนะผมว่าอายุสามแปดบ่หรือ
ไอ้สี่สิบแล้ว
อ๋อสี่สิบแล้วโอ้ครับ
ถ่ายรูปครับ
ฮะ
ถ่ายรูป
อ๋อขอถ่ายรูปโอเค
อะไรได้
ครับขอบคุณครับ
มา
ให้คลิปให้คลิปกับลูกนะจ๊ะ
ได้ได้ครับได้
มื้อนี้พ่อคนดัง
อ่ะ
ไม่ไอ้อันกาฬสินธุ์คนมากพี่น้องไปไปว่า หนึ่งสองสาม
วันนี้พอคนดังจ้ะไออันกาฬสินธุ์คุณมางานใหม่แล้วจ้ะ
เออ
สามสาว
สวัสดีครับ
สาวคุมโลมาพ่อ
เออ
ไออันกาฬสินธุ์เนาะ
เออเออ
ขอคำคมแน่จ้ะ
ขอคำคมให้ผู้สาวคุมโลเนี่ยจ้ะ
จีบดอกไม้เป็นแค่กีบดอกถ้าจีบสาวจีบคนครับ เออ เออ อันนี้ป้าลูกลูกสาวสามคนเลยบ่
อ๋อนี่ลูกจ้ะอันนี้ลูกเพิ่นจ้ะ
อ๋อที่
เฮ็ดเพจคู่กัน
อ๋อเฮ็ดเพจด้วยกันอ๋อครับครับครับ
ไปว่ากันไหมล่ะ
ครับครับได้ได้ครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับครับ
ขอถ่ายรูปแน่จ้ะ
ไปถ่ายสามคนเลย เอาไปยืนไปยืนไปยืนสามคนเลย
อืม
ไปฟังนี่เนี่ยไปยืนฟังนี่ ยืนตรงนั้นตรงไหน
ครับผมครับครับ เอาขอถ่ายรูปไปแล้วสิผมคือหลายแต่ว่า เอาเลย
เอามันเป็นแฟดเหรอ ถ่ายรูปไหมเลยจ้ะไม่กินก็กิน
ซูชิร้านไหนเนี่ย
ขอถ่ายรูปไหมคะ
ได้ครับได้ได้ ซูชิบางแสนซูชิเหรอ ครับครับครับ ครับโอ้ครับครับครับเอาเลยครับ ครับรีวิวเพิ่นได้รีวิวเพิ่นนี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงอ่าถ่ายถ่ายรวดละเอามาสิถ่าย วันนี้ได้มามีโอกาสนะครับได้มามีโอกาสได้มาถ่ายถ่ายทำในงานไหมมาเจอ เอฟ ซี เยอะขอบคุณมากนะครับ แล้วก็เจ้าของร้านซูชินี่เป็น เอฟ ซี เป็น เอฟ ซี ป่ะครับนี่เลย <laughs> โอ้ วันนี้จะได้ของดีๆ ได้ของฝากจากร้านซูชินะครับของไอ้เนี่ย
ครับขออนุญาต
ถ่ายรูปนะครับ
ครับครับ
ถ่ายรูปนะครับ
อ่า ครับ
ถ่ายรูปนะครับ
ครับผม ครับขอบคุณมากมากเลยนะวันนี้ ขอบคุณมากครับ อันนี้จักบาทบ้ามเนี่ย ครับอ๋อขอบขอบคุณหลายๆครับครับครับขอบคุณ เอาเลยเอาเลย ครับขอบคุณครับ พี่ เสียไทยบ่
เอาเอามุมนี้ได้ป่ะครับ
ฮะ ครับครับผมก็ครับผม ฮะ อันนี้
ถ่ายรูปเนี่ย มาบินไปชิมแล้วมั้ย
อ๋อครับบอก อันนี้หมายถึงว่าอะไรเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวลองดู ชิมดูนะ ร้านนี้เป็นร้านร้านอะไรครับไอ้ ขนมอ๋อขนมขนมบ้าบิน มะพร้าวอ่อน ขนมบ้าบินมะพร้าวอ่อนได้ของฝาก ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมครับ อันนี้ไม่ไม่คิดตังค์ใช่ไหมครับนี่ ลง YouTube ครับ อันนี้มาเจออาเฮีย นะครับมาเจออาเฮีย
ขอถ่ายรูปหน่อยครับ
ครับ เอ่อ วันนี้มีโอกาส ได้มาถ่าย โฆษณาร้านเขาด้วยแต่ว่าเขามาเจอ เอฟ ซี ครับถ่ายหรือยังแล้วครับเฮียขอบครับขอบคุณ ก็อร่อยดีครับรสชาตินะอร่อยดีถือว่าใช้ได้ นะครับ
ขอคำคมหน่อยครับ
คำคมความรักได้ไหมเนี่ย
ได้
อืมแล้วก็ เพราะมันคำใหญ่มากเหนียวนะกินเข้าไปเนี่ย รสชาติมันเหนียวเหนียว บ้าบินมะพร้าวอ่อน อันนี้เพิ่งเคยกิน มันก็เหมือนข้าวต้มครับ อย่างข้าวต้มไอ้ข้าวต้ม สาคูอ่ะ ข้าวต้มแป้งเหมือนเหมือนกันกินเข้าไปมันจะเหนียวนุ่มมากเลย มันใส่ไส้อะไรเนี่ย
มะพร้าวครับผม
ใส่ไส้มะพร้าว
น้ำหอมเลยครับผม
อ๋อเหรออ๋อ ครับ ฮะ อ๋อ เหรอ อันนี้ยำ
ยำหอยนางรมค่ะ
เออครับยำหอยนางรม ก็ได้ได้ได้ไอ้นี่ใช่ไหมครับนี่หมายถึงว่าจะทำยังไงให้ให้ชิมเลยไง อ๋อเหรอ อ๋อ
แล้วจะเอากลับบ้านคะ
อ๋อ
กินหนาร้านลวกครับกันแซ่บ
กินกินจะจิ้มจักก่อนนี่ก้นมึงเดี๋ยวก่อนเนี่ย จิ้มจักก่อนนี่ก้นมึงเนี่ย
เยอะเยอะ
มันเป็นรสชาติในโอ้ล่ะนี่อันนี้ยังเนี่ยกระเทียมเจียววะโอ้ เออ ขออนุญาตวางหน่อยนะ ครับคือ นี่ครับโอ้ เป็นรสชาติเป็นไงเนาะ อันนี้ใส่ถ้วยตักเลยบ่พี่
ครับ
อือหือ
ยอดกระถินนะครับ
ก็ชิมแล้วเมื่อกี้ก็อร่อยครับกรอบดีหอมก็มันจะนุ่มตั้งแต่หอยนั่นแหละ นะครับ เออ ชุดละหนึ่งร้อยบาท ครับผมโอ้ขอบคุณมากเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะเออ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ได้นี่
ฮะ
เอฟ ซี ได้นี่
เงียนบ่ครับ
แมนครับติดตามอยู่ครับขอเซลฟี่น้ำแน่นะ
ได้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 
โอ้ยขอบคุณหลายๆ น้ำเด้อน้ำเด้อ หนึ่งสองสาม โอ้ยขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม
ติดตามอยู่เสมอครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับขอลาเลยครับวันนี้
ครับ
ครับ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 เอาเดี๋ยวเดี๋ยวถือนะ ขอบคุณหลายๆครับ ฮะ ครับ เนี่ย
ลองชิมดูลองชิมดู
เขาเรียกอะไรนะพี่
พริกเผาในพริกเผาพริกเผา
พริกเผา
ข้าวตังพริกเผา
ข้าวตังพริกเผา
อ่าอันนี้ข้าวตังดั้งเดิม
อ๋อ โอ้นี่เหรอ
อันนั้นอันนั้นอันนั้นเออ ลองกินดูดั้งเดิม
ข้าวหวาน
อันนี้ก็อร่อยนะเนี่ยปลาไปกิน
หวานกันหวานเนาะ
หวานหวานนะอันนี้อร่อยเนี่ยเนี่ยเนี่ยพริกเผา
เออนะตัวพริกเผา
อันนี้นี่ ทำจากข้าวหอมมะลินะอันนี้เนยนมเนยนม
อ๋อครับ
เนยนมอันนี้
อืม
อันนี้อันนี้ธัญพืช
ครับ ผมมาจากทางกรุงเทพอ่ะ มาจากกลับบ้านกลางกาฬสินธุ์นี่แหละ
บ้านอยู่กาฬสินธุ์
ก็เลยผ่านขอนแก่นก็เที่ยวงานไหมอ่ะ
พูดพูดอีสานไม่ค่อยชัดใช่ไหมพูดเป็นไทยใช่ไหม
ก็ก็อีสานกันได้
อ๋อเราได้อยู่
ครับผม อีสานเลย
ลองนะอร่อยนะเนี่ย
เหรอ
ลองชิมดูเอาเคยกินไหม
เออ
เคยกินดู
อ๋อ
อยู่อยู่ซอยธนาคารออมสินนะบอกไว้ก่อน
แล้วบอกท่านผู้ชมเลย
อยู่ซอยธนาคารออมสินนะ
แล้ว ธนาคารออมสิน
ข้าวตังกับข้าวเก็บปลาอยู่ซอยธนาคารออมสินนะครับงานไหมขอนแก่น
อ๋อครับครับใช่ถ้าใครที่มาซื้อมาเลยเนี่ย
มาเลยครับมาเลยครับบอกว่ารู้จัก
เพราะว่าเดี๋ยวนี้
แถมให้
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวมันยังไม่ ครับผมเพราะว่ายังเขายังไม่ยังไม่เลิกงานไหมง่ายครับอุดหนุนพี่เขาหน่อยครับ
อีกสิบวันอีกสิบวัน
ครับ
งานงานมีอีกสิบวัน
ครับผม
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
อ่า ครับผมอ่า ครับผม <laughs> ขอบคุณครับพี่
ครับผม
ครับ หาซื้อเนี่ยอันนั้นนะเดี๋ยวไปข้างต่อนักขาดยังขาดยังขาดกระเป๋าบ่ หามันกระเป๋าบ่วันนี้ ไปย่างไปข้างไหน ไหนวะ
ด้านในเลยจ้าด้านในยังว่างเลย
สักบาทอ่ะ
ก่อนเล่นก่อนเลยจ้ามีเบอร์มีไซ
หกสิบเก้าเจ้าสองคู่นี่
คู่ละหกสิบเก้า
โอเคโอเค
ร้อยบาท
ขอถ่ายรูปได้ไหมคะ
ฮะ
ขอถ่ายรูปได้ไหม
ได้ได้ได้เอา
เดินเข้าไปดูก่อนได้เลย
ค่าส่งให้อย่างต่ำสามสิบแปดบาทถึงสี่สิบห้าบาท มาที่นี่ราคาร้อยแปดสิบถูกกว่าอีก
เข้ามาเลือกได้เลยจ้า
ใช่ครับ
ด้านในยังว่าง
นี่นี่ถึงนักลงสิเด้อ
มาก่อนเลือกก่อนนะจ๊ะมาก่อนเลือกก่อนได้เลยจ้าหกสิบเก้าบาทไม่ซื้อหน้าเสียดายนะจ๊ะ คู่ละหกสิบบาทหกสิบเก้าบาทคู่ละหนึ่งร้อยบาท ลองใส่ได้ทุกคู่ครับที่อยู่ในร้านก็ลองใส่ได้เลยนะชอบแบบไหนลองสวมใส่ได้เลยจ้ะ มีเบอร์มีไซส์ให้ด้วยนะครับมีเบอร์มีไซส์ให้ด้วยนะจ๊ะ
ซื้อรองเท้าก่อน ซื้อรองเท้าให้ ซื้อรองเท้าให้พี่เดียวได้ใส่ค่าขับรถ
มาเลยครับมาเลย
ค่าค่าขับรถเก๋ง
รอบว่างๆเลือกแบบสบายๆนะครับคนไม่เยอะรอบว่างๆเลือกแบบสบายๆนะจ๊ะ
เฮ้ยล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เลือกเลยจ้ะเลือกเลยคู่ละหกสิบเก้าบาทไม่ซื้อน่าเสียดายครับ เลือกเลยครับมีโอกาสแล้วรีบเดินเข้ามาเลยนะจ๊ะ เดินเข้ามาเลยจ้าหกสิบเก้าบาทจากคุณแม่มีเบอร์มีไซส์นะจ๊ะ ลองสวมใส่ได้เลย ซื้อใส่เองลองใส่ได้ครับซื้อฝากใส่ไม่ได้ไม่พอดีเอามาเปลี่ยนคู่ใหม่ได้นะจ๊ะ เวลามาเปลี่ยนนะจ๊ะเปลี่ยนฟรีไม่คิดค่าบริการเพิ่ม กติกามาเปลี่ยน
โอ้เจ้าถือผมเลย
กลับมาในสภาพที่สมบูรณ์แบบนะแม่ อย่าให้มาหน่อยกันขาดการนึงเด้อ
เรียนแถวนี้จะอยู่ที่แถวหน้าศาลากลางนะครับผม เป็น แบบคล้ายๆว่าบ้านโบราณบ้าน เฮียนโบราณเออ <laughs> ครับผมครับสวัสดีครับ แม่นครับ <laughs> ผมมาสองคนนั่นแหละ นี่แต่ผมปิ่งไก่ไหม อืม ฮะ แล้วแต่ครับแต่เฉพาะนั่นเนาะครับ แต่ว่าหันบ่ได้นั่นเด้บ่ได้คิดที่นั่นโดยตรงบ่ได้คิดซื้อเด้ครับเพราะว่าบ่อยากปานใด